สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆสายฝอที่น่ารักของโชลี่ค่ะ วันนี้โชลี่ก็จะมาตอบคำถามน้องๆนะคะ ที่ส่งข้อความเข้ามาทางแฟนเพจ Facebook Love Story by cholly ค่ะ ซึ่งน้องๆถามเข้ามาว่าพี่โชลี่คิดเห็นยังไงกับฝรั่งที่ ใส่เบอร์โทรศัพท์ของตัวเองลงไปในโปรไฟล์ แล้วก็ใส่ ไอ ดี ไลน์ ลงไปในโปรไฟล์ ส่วนตัวแล้วเนี่ยสำหรับพี่โชลี่เนี่ยพี่จะไม่เลือกฝรั่งที่ ใส่เบอร์โทรศัพท์ของตัวเองหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ของตัวเองลงไปในโปรไฟล์ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่า ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เพราะเรามองว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยคงจะ อยากให้ผู้หญิงเข้ามาทัก หนึ่งคือคุณไม่ได้จ่าย คุณไม่ได้แบบจ่ายแบบว่าเอ่อพรีเมียมนะคะ คืออาจจะไม่ได้ซื้อเอ่อในราคาแบบว่าสามารถที่จะทักใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่อยากให้แบบเสียเวลาให้ผู้หญิงเข้ามาดูในโปรไฟล์แล้วผู้หญิงก็ add เลยอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้มันก็จะ open ไปนิดนึง คือคุณจะเปิดกว้างไปไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คงจะแบบคงจะอยากรักสนุกแล้วก็อยากจะคุยกับผู้หญิงหลายๆคนถึงได้แบบ เอ่อทำให้ตัวเองอยู่ในเขาเรียกอะไรคะเอ่อในสาธารณะ อยากให้ทุกคนเห็นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วใครๆก็สาวๆก็ add ได้ง่ายๆ มีทั้งเบอร์โทร มีทั้งไลน์พร้อม ถ้าถามส่วนตัวโชลี่ถ้าเห็นว่าโปรไฟล์นั้นเป็นของผู้ชายที่แบบเฮ้ยหน้าตาดีก็จริง แต่ว่าเราก็จะไม่เลือกที่จะคุยเลยค่ะ เพราะเรามองว่า ฉันอยากจะเป็นคนพิเศษที่คุณ หยิบยื่นเอ่อ ไอ ดี ไลน์ ให้ หรือจะเป็นเบอร์โทรให้ หรือเข้ามาถามฉันก็ได้ แต่ไม่ใช่หมายความว่าคุณแจกเบอร์โทรให้กับสาวๆทุกคน และคุณแจก ไอ ดี ไลน์ ให้กับทุกคนในโปรไฟล์ของคุณเอง ซึ่งพี่โชลี่มองว่ามันมัน open จนเกินไปนะคะ ถ้าถามพี่โชลี่คำตอบก็คือว่า พี่โชลี่จะไม่เลือกคุยกับผู้ชายที่ open ขนาดนั้น มันเกินไป คือแสดงว่ามึงก็คงมีผู้หญิงคุยเยอะอะนึกออกไหมคะ เพราะว่าลงสักทั้งเบอร์โทรทั้ง ไอ ดี ไลน์ ขนาดนั้น ก็คงจะมีผู้หญิงหลากหลาย หลากหลายคนที่ส่งข้อความเข้าหานะคะ แล้วก็ เอ่อ ไม่ไม่ได้สนใจว่า step ต่อไปจะเป็นยังไงอะค่ะ เพียงแค่เห็นแค่เขาลงเบอร์โทรแล้วก็ลง ไอ ดี ไลน์ ไว้เนี่ย พี่โชลี่ก็ปัดผ่านแล้วค่ะ ไม่เอาเลย ต่อให้หน้าตาดีแค่ไหน ต่อให้โปรไฟล์คุณดีแค่ไหน ก็ไม่เอาค่ะ เพราะเรามองว่าอย่างเรามันก็ต้องพิเศษอะค่ะ เราต้องเป็นคนพิเศษของเขาคนนั้นจริงๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ดังนั้นต้องดูหลายๆอย่างนะคะ สาวๆ ไอ้พวกที่มันชอบเขียนเบอร์โทรตัวเอง หรือให้ ไอ ดี ไลน์ ตัวเองบนหน้าโปรไฟล์เนี่ย ให้มองไว้ง่ายๆเลยว่าแสดงว่าผู้ชายคนนั้นก็คงจะแบบโอ้โห หนึ่งคืออาจจะแบบไม่มีใครอยากจะคุยด้วยหรือเปล่า หรือสองอยากจะ open อยากจะอยากจะแจก คือขี้เกียจคุยหรือเปล่า เพื่อที่จะให้ผู้หญิงทักเข้าไปเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ หรือขี้ส่วนใหญ่จะแบบขี้เกียจคุยไม่ได้อยากถามมากอะไรเงี้ย ใครอยาก add ก็ add มาเลยอะไรประมาณเนี้ย อันนี้มันก็แบบไม่ไหวเนาะ ถ้าเราเจอแบบนั้นก็ลองถามตัวเองดูว่าเราไหวไหมที่จะแบบ จะต้องไป add ผู้ชายก่อนน่ะ นึกออกไหมคะ ไม่ไหว ถ้าเป็นพี่พี่ก็ไม่ไหวนะ อันนี้ก็เป็นคำตอบของพี่นะคะ ส่วนของน้องๆ ถ้าเจอแบบนี้ก็ลองชั่งใจดูว่าเราโอเคหรือเปล่า ถ้าเราโอเคก็ไปต่อ แต่ถ้าเราไม่โอเคก็จัดไปค่ะ the next step the next door ไปที่อื่นนะคะ ไปบ้านอื่นแล้วกัน ไปแวะโปรไฟล์อื่น โปรไฟล์นี้คัดทิ้งค่ะ คนอื่นคัดเอาเราคัดทิ้งก็พอแล้วนะคะ เราไม่เราไม่คัดเอาจ้ะสาวๆค่ะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะจ๊ะ